วันนี้เป็นอีกวันที่หลวงพ่ออลงกตเจ้าคุณอลงกต เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ เดินทางมา ทำวัดเย็นนะครับ ที่หมู่บ้าน สาย 20เป็นครั้งที่3ครับ 2ครั้งแรกรู้สึกผมจะไม่อยู่มั้ง ผมไม่ได้อยู่ร่วม2ครั้ง ที่แล้วมาผมไม่อยู่เท่าที่จำได้ ก็ดูครับ อันนี้ลินทอง สวัสดีครับ
สวัสดีไม่เจอตั้งนานเหมือนเดิมไหม
ยังเท่าเดิมนี่ประธานหมู่บ้าน เหมือนเดิมพี่อ่ะเหมือนเดิมพี่ไม่แก่ นี่เจออยู่รู้จักแต่ลินทอง จะ30 ปีแล้วเนี่ย
20 กว่าปี30 ปีแล้วเนาะ
ครับ อันนี้ประธานหมู่บ้าน
รู้จัก
อ้าวรู้เหรออ้าวนึกว่าเชย
พี่เอ๋เลยจะไม่รู้จักใคร
ตั้งแต่บ่ายแล้ว
ตั้งแต่บ่ายแล้ว
อันนี้มาหมู่บ้านครั้งที่3นะครับ2ครั้งรู้สึกผมจะไม่ได้อยู่ร่วมผมก็เลยไม่เห็น ประมาณนั้นผมไปเที่ยวอะ <laughs>
ครับก็ขอเรียน
โอกาสหายากครับ
กำหนด งานดังนี้นะครับ โครงการนี้ชื่อโครงการธรรมะข้างถนนครับ จัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ 2567 นะครับ สวดมนต์แบบนี้มาใกล้ๆ 400 ครั้งแล้วนะครับทุกวันพุธและวันศุกร์วันพุธจะสวดอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะพหลโยธินครับส่วนวันศุกร์นั้นจะสัญจรเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆย่านนี้ก็ไปหลายหมู่บ้านแล้ว
สายบุญครับสายบุญ
นะครับเยอะเลยนะครับ
ขาดยายเบน
คลองสองแทบจะ เกิน 50% ของหมู่บ้านนะครับที่เราไปสวดมนต์กัน นะคลองสองคลองสามคลองสี่นะครับแถวดอนเมืองรังสิตนะครับตลาดสะพานใหม่
ราชาปิเก ลันเยนะภิเป ริโต จุนทันเท เรนะตัมเยวปนาเปตวานะสาคลัง
13ครับ
จะอาพาธาตัมหาพุทธาสิทธานะโส
14ครับ
นะสัจวัชเชนะโสติเตโห ตุสัพพทาปหิ ตาเตจะอาพาธาติ นัง นัมปิ มเหสีนัง มัคคาหัตถกิเลสาวะปัตตาโน สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติ ปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะ หิเต ทิตวา โพชฌังเก สัตจะ เทสะยิ
บรรทัดที่ 9 หน้าที่ 2 ครับ
อภินันทิตวา โรคา มุจจิงสุ ตัง คะเน สัพพทา
11 ครับ
เอกทา ธัมมราชาปิ เกรัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑัณเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ ทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหาวุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา
15 ครับ
ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัง นัมปิ สังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา
ครับ
ยัมเปติปัสสันติ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร